พอแรกผมก็เต็มเลยัแต่ม่อยู่ไม่ไม่ไอยู่งหน้ามันอยู่ับอกว่าอย่นะะได้เขาให้เอาหน้าไม่มีผมหน้ามันมีเอตดวตกาเก้าเ้า Đấy. Thế. Tôi cài đang cái ô phi. Thế các ông hiệp định đi. Thế tôi còn dò